สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เดฟ
สวัสดีครับจูน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้ครับเราอยู่กับเจ้ารถในแบบของเราเนาะ
ครับ อืม
Yamaha NMAX ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถผมเองนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้นะครับนักเลงมอเตอร์ไซค์จะมีทริคเล็กๆนะครับสำหรับการเช็คระบบเบรกนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ตรวจเช็คกันสักเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าใช้งานในชีวิตประจำวันกันแบบทุกวันนะครับ
ใช่ บางคนอาจจะขี่อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ถูกต้องนะครับ
นะครับ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องระบบเบรกนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับสำหรับการหยุดความเร็วนะครับ
ครับผม ใช่
ทีนี้ครับพี่เดฟในเรื่องของการเช็คว่าผ้าเบรกดีกว่า จะหมดหรือว่า อายุการใช้งานเนี่ยผ้าเบรกค่อนข้างที่จะใกล้จะหมดอายุแล้ว
ครับ
ดูยังไงครับพี่
อันดับแรกเนี่ยปกติเราจะใช้ระบบเบรกเนี่ยเราต้องแบบมีความรู้สึกว่าเบรกหน้าเนี่ยมันจะมีระยะฟรีซึ่งแบบเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ย
อืม
ระยะฟรีเนี่ยมันเริ่มแบบที่จะมากขึ้นเนี่ยครับแสดงว่าเบรกใกล้หมดละผ้าเบรกใกล้จะหมดแล้วครับ
อืม อืมหมายถึงระยะของตัวเบรกนะครับ
ใช่ระยะมือเบรกนี่แหละนะครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งจุดในเรื่องของตัวน้ำมันเบรก
ใช่ครับ
นะครับมองที่ตัวกระปุกนะครับ
ที่ช่องตาแมวที่กระปุกน้ำเบรกทั้งหน้าและหลังครับ
อ่าช่องตรงนี้ ครับมันก็จะ
ถ้าเกิดน้ำมันเบรกมันพร่องไปแสดงว่าระยะของผ้าเบรกเนี่ยมันเริ่มบางแล้ว
อืม อืม
ต้องที่เปลี่ยนได้แล้วครับ
นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งทีเราเปลี่ยนในส่วนของตัวผ้าเบรกหน้าและหลังเลย
ครับ ใช่ครับ
ของเจ้า Yamaha NMAX ปี สองพันสิบเจ็ด โฉมนี้นะครับแล้วก็ผ้าเบรกนะครับที่เราเลือกใช้นะครับเป็นผ้าเบรกคุณภาพนะครับของ
ครับ
YASAKI นะครับเป็นตัวผ้าเบรก YASAKI Revotech นะครับตรงรุ่นเลยแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้ครับมีความทนทานในเรื่องของตัวอายุการใช้งาน
ครับผม ใช่
นะครับแล้วเรื่องของคุณภาพนะครับลดแรงเสียดทานแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความร้อนตัวนี้สามารถ ระบายความร้อนได้ดีด้วย
ได้ดีเยี่ยมครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องความทนทานหลายๆท่านจะทราบดีแล้วว่า YASAKI นะครับความทนทานแล้วก็เรื่องการหยุดความเร็วเนี่ยไว้ใจได้เลยจริงๆ
ครับผม
นะครับแล้วก็นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกของเจ้า Yamaha NMAX คันนี้กันดีกว่า นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนผ้าเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าระยะเบรกนะครับอย่างที่พี่เดฟบอกคือมันจะมีระยะฟรีที่มันรู้สึกว่าตึงมือนะครับก็อย่าลืมเช็คในเรื่องของระบบน้ำมันเบรกกันด้วย
ใช่ครับ ใช่
นะครับว่ามันอาจจะมีพวกอากาศเข้าไปนะครับไล่น้ำมันเบรกกันสักนิดนึงสำหรับใครที่ทำเป็นก็ต้องบอกว่าทำเองเนี่ยมันประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเออไม่สะดวกทำเองไม่มีเวลาที่จะมา
ครับ
service รถด้วยตัวเองนะครับทำร้านหรือว่าตามร้านตัวแทนจำหน่ายผ้าเบรก YASAKI ถ้าเขามีในเรื่องของการ service นะครับให้เขาเปลี่ยนให้แต่เราแนะนำเลยว่าใช้ผ้าเบรก
ถูกต้อง
YASAKI นะครับเพราะว่ามันทนจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมแนะนำในรุ่นของตัว YASAKI Revotech นะครับมันเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่น top ๆแล้วแล้วก็
ใช่ละ
มีความทนทานนะครับในเรื่องของการเบรกเนี่ยหยุดรถได้มั่นใจจริงๆนะครับแล้วก็
ครับผม
ครั้งหน้านะครับนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือว่าแนะนำในเรื่องของเทคนิคการดูแลรถคันโปรดยังไงนะครับฝากติดตามมาด้วยทางเพจนักเลงมอเตอร์ไซค์หรือว่านิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับผมกับพี่เดฟต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ